ก็ขอสวัสดีนะคะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ทั้งในและต่างประเทศนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังแม่คำแก้วและครอบครัวกินจุจ้า วันนี้ก็ได้มา อยู่ที่สวนผลไม้สุภัตรา มีงานนะคะ วันนี้มารับจ้างนะคะ รับจ้างตัดสับปะรด ของมูลนิธินะคะเขาจ้าง ตากับยายก็พอมีงานทำ จะได้เติมคะแนนนะคะมี ให้น้องช้างของเราได้กินหญ้าอร่อยๆนะคะ แล้วก็มาลงให้ พลายสีโด ลักกี้นะคะ เชือกนี้อยู่ที่สวนสุภัตราผลไม้สุภัตรา ก็ดีนะคะมีงานได้ทำบ้าง พอมีคะแนนบ้างนะคะ สีโดเชือกนี้ตัวใหญ่นะคะ ตัวสูงมากเลย อยู่ที่หลักนอนตอนเช้าๆนะคะพี่ควานก็ไปตัดหญ้า ดีนะคะ ช้างเชือกนี้ยายยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ถ่ายคลิปไม่กระโดดใส่เลย แสดงว่านิสัยดีนะคะ มีหลายเชือกเลยนะคะอยู่ที่นี่นะคะ ก็ แปดเชือกด้วยกันนะคะ ช้างอยู่ที่นี่เขาก็มีช่องเหมือนกันนะคะยายก็ขออนุญาตเจ้าของเขานะคะ ก็ถ่ายได้ นี่ค่ะ ช้างสีดอนะคะ ตัวผู้ตัวใหญ่ๆนะคะ ใหญ่มากเลยเชือกนี้ ตาเอาสับปะรดมาลง วันนี้ก็ขออนุญาตนะคะ ขอถ่ายหนุ่มหล่อกันหน่อยนะคะแปดเชือกนะคะ อยู่ที่นี่มีแต่หนุ่มๆเลยนะคะ มีแต่หนุ่มๆกันเลย โอ้โหชื่ออะไรกันบ้างเนาะเนี่ยเนาะหล่อๆกันจังเลย ส่วนเชือกนู้นนะคะ รู้จักชื่อนะคะพ่ออมทองรู้จักชื่ออยู่ เชือกนี้อนหนุ่มหล่อเชือกนี้ชื่ออะไรเนาะนี่เนาะ ไม่รู้จักชื่อเลย วันนี้มูลนิธินะคะมูลนิธิอ่าก็จ้างตากับยายนะคะ ได้มาส่งสับปะรดให้น้องช้างได้ทานกันนะคะ ก็ขอขอบคุณมูลนิธิมากๆนะคะ ที่ มอบคะแนนให้แล้วก็ให้มาตัดสับปะรดส่งให้น้องช้างนะคะ ของเราที่ทั่วพัทยาเลยนะคะ ได้กินกัน ทั่วพัทยาเลย เชือกละหนึ่งเที่ยวก็ต้องขอขอบคุณคุณมูลนิธินะผู้ใจดีนะคะที่ มอบสับปะรดให้น้องช้างและตากับยายก็ได้คะแนนด้วยนะคะ มาตัดตัด ส่งน้องช้างได้ทานกันนะคะ มีแต่หนุ่มหล่อๆนะคะแปดเชือก วัยกำลังโตกันทั้งนั้นเลย วันนี้ก็ได้มาที่สวนสุภัตรา นี่ก็หนุ่มหล่อนะคะอยู่ตรงโน้นก็หนุ่มหล่อนะคะตกมันนะคะเชือกนั้นไปใกล้ไม่ได้ เชือกนู้นนะคะก็อยู่ฝั่งกันนู้นนะคะโอ้โหมีแต่ผู้ชาย สวนนี้ไม่มีผู้สาวเลย ว่าไงลูกโอ้ทักทายทักทาย ใจดีนะคะ ดูท่าใจใจดี มาทักทายนะคะ วันนี้คุณยายก็ขอ มาถ่ายหนุ่มหล่อๆนะคะอยู่ที่สวนผลไม้สุภัตรานะคะให้แม่ได้ดูบ้างนะคะเพราะเรา มีหนุ่มหล่อแค่เชือกเดียวอยู่นี่แปดเชือกนะคะหนุ่มหล่อหมดเลย อยู่ที่สวนสุภัตราแปดเชือกมีแต่หนุ่มหล่อๆกันทั้งนั้นนะคะ อืม ก็ต้องขอบคุณขอบคุณนะคะแม่แม่ เอฟ ซี นะคะที่ช่วยอุดหนุนผลไม้ด้วยนะคะถ้าไม่มีท่านนะคะก็ไม่หมดนะคะเมื่อวาน ก็ขอขอบคุณจากใจเลยจ้าขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้ยายก็ ขอให้ทุกๆท่านนะคะมีความสุขความเจริญนะคะอายุมั่นขวัญยืนสุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จนนะคะ วันนี้ก็คงต้องขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ